สารพิษปนเปื้อนในแม่น้ำกกและแม่น้ำสายยังคงเป็นภัยคุกคามต่อชีวิตและสุขภาพของประชาชนทั้งในไทยและเมียนมาปัญหาที่ซับซ้อนนี้ต้องการการแก้ไขที่จริงจังและยั่งยืนรองนายกรัฐมนตรีประเสริฐจันทรรวงทองได้หารือกับรัฐมนตรีเมียนมาเพื่อหาแนวทางแก้ปัญหาร่วมกันโดยเน้นความร่วมมือด้านสิ่งแวดล้อมและการจัดการคุณภาพน้ำจากการตรวจสอบพบว่าสารหนูและตะกั่วที่เกินมาตรฐานมีต้นตอส่วนใหญ่มาจากการทำเหมืองแร่ทองคำในรัฐฉานซึ่งส่งผลกระทบต่อระบบนิเวศและสุขภาพของคนในพื้นที่อย่างต่อเนื่องทั้งสองฝ่ายเห็นชอบร่วมกันในการจัดตั้งคณะทำงานวิชาการเพื่อแลกเปลี่ยนข้อมูลและนำเทคโนโลยีมาใช้จัดการกับการทำเหมืองแร่ที่เป็นสาเหตุหลักนี่คือการทำงานบนพื้นฐานวิทยาศาสตร์เพื่อประโยชน์ของประชาชนสองประเทศแม้ปัญหาจะยังคงอยู่แต่การหารือและการประสานงานอย่างต่อเนื่องทำให้เห็นถึงความมุ่งมั่นของทั้งสองฝ่ายในการแก้ไขปัญหานี้ให้เป็นรูปธรรมเพื่ออนาคตที่ยั่งยืนของแม่น้ำและชีวิตผู้คนริมฝั่ง